พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจ ตอนที่สองร้อยแปดสิบแปด ที่ตัวข้าในตอนนี้เป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เกิดจากการสั่งสอน แต่มันเป็นธรรมชาติของตัวข้าอยู่แล้ว และท่านพ่อ คำพูดของท่านน่ะไร้ประโยชน์ นายน้อยคนโตของตระกูลอุปราช หวงปู้ชิงเทียน นี่มันเป็นออร่าของหลอดผู้ยิ่งใหญ่ ใช่แล้ว เห็นเจ้ามั่นใจสักขนาดนี้ งั้นข้าจะไม่ถามเจ้าไปมากกว่านี้แล้ว ข้าเชื่อว่าในการประลองหนึ่งร้อยตระกูลนี่ เจ้าจะทำให้ทุกคนตกใจมากแน่ๆ ให้พวกเขาได้เห็นว่าพลังของตระกูลอุปราชของเราอยู่สูงที่สุดในบรรดาเจ็ดตระกูล ท่านพ่อ ท่านผิดอีกแล้ว ข้าไม่ได้มั่นใจหรอก แต่เนี่ย มันเป็นธรรมชาติของตัวตนของข้า ข้าไม่จำเป็นต้องทำให้พวกเขาประหลาดใจ เพื่อให้ตระกูลอุปราชอยู่เหนือพวกเขา การเข้าร่วมประลองของข้าจะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นจริง การรวบรวมตระกูลใหญ่ให้เป็นหนึ่งเดียว ที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้น่ะ มันจะสำเร็จลุล่วง ถ้าข้าได้ขึ้นครองบัลลังก์ นี่ นี่มัน นี่มันแสดงออกถึงความอกตัญญูอย่างชัดเจนเลยนี่ แต่ว่าที่เนี่ยคือตระกูลอุปราช เป็นสถานที่ที่พวกเราฝึกฝน เส้นทางสู่การเป็นจักรพรรดิ มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พ่อและลูกจะต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าตระกูล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสามารถที่จะทำให้ได้ตำแหน่งนั้นมา บรรทัดฐานนี้ถูกนำมาใช้กับทั้งตระกูล ไม่เว้นแม้แต่ท่านหัวหน้าตระกูล นายน้อยคนโต มันเป็นเรื่องดีที่ท่านมีความมั่นใจในตัวเอง แต่ว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่จะต้องคอยระวังในทุกๆการกระทำ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะพบกับความล้มเหลวก็เป็นได้ โอ้ จะหมายความว่ายังไงกัน มีมารร้าย ซึ่งชื่อว่าโจฟาน ได้ปรากฏตัวขึ้นในอาณาจักรเทียนหยูเมื่อเร็วๆนี้ เขาสามารถต่อสู้กับทั้งเจ็ดตระกูลได้ และเขาก็ได้สังหารผู้อาวุโสของตระกูลเราไปมากมาย แม้แต่นายน้อยคนรองก็ตกเป็นผู้เคราะห์ร้ายด้วยเช่นกัน ข้าได้ยินมาว่าเขาเองจะเข้าร่วมการประลองหนึ่งร้อยตระกูลด้วย และโปรดระวังตัวด้วย นายน้อยคนโต น้องรองเนี่ยเป็นขยะไร้ค่า เขาก็สมควรแล้วล่ะ ที่จะโดนพวกกระจอกกระจอกฆ่านะ และสำหรับพวกผู้อาวุโสนั่นน่ะ พวกเขาอ่ะ ยิ่งโง่เง่ายิ่งกว่า แต่การที่เจ้าเด็กนั่น ฆ่าคนตั้งมากมาย และยังมีชีวิตอยู่ นั่นน่ะ ทำให้พวกเจ้าที่เหลือ เป็นพวกที่โง่เง่าที่สุดในบรรดาคนทั้งหมด ท่านจะบอกข้าว่า เขาอ่ะ ไร้เทียมทานเหมือนเจ้ากูซานตง ที่โผล่มาเมื่อสามร้อยปีที่แล้วอย่างนั้นเหรอ กูซานตงน่ะ เป็นสัตว์ประหลาด ที่บางทีอาจจะพบเห็นได้เพียงแค่หนึ่งในล้าน แต่ว่าเขาอ่ะ ไม่เหมือนกูซานตงหรอกนะ กูซานตงอ่ะ ถึงแม้จะก้าวร้าว แต่ก็เป็นคนซื่อๆไร้เดียงสา การที่เขาอ่ะ ต่อต้านทั้งอาณาจักรด้วยพลังของเขาเองเพียงคนเดียว มันไม่ค่อยฉลาดนัก ในขณะที่เจ้าเด็กนั่น มีเล่ห์เหลี่ยมและอุบาย ที่ลึกซึ้งยิ่งนัก เชี่ยวชาญในการรวบรวมผู้คน ให้มาอยู่ฝั่งเดียวกันกับเขา สาเหตุที่พวกเราล้มเหลวในการสังหารเขา นั่นก็เพราะว่ามีสามตระกูลใหญ่ที่เป็นพันธมิตรกับเขา และเขายังพึ่งพาหนึ่งในสี่เสาหลักของอาณาจักรเทียนหยู เทพแห่งสงคราม ดูกูซานเทียน และแม้แต่ตระกูลจักรพรรดิเนี่ย ก็ปกป้องเขาด้วย พวกเราอ่ะ เหมือนถูกมัดมือไว้เลย เป็นพวกจอมวางแผนอย่างนั้นหรือ ก็ได้ ในเมื่อพวกเจ้าทั้งหมดเนี่ย ไร้ประโยชน์ ข้าจะจัดการเจ้าหมอนั่นด้วยตัวเอง ในการประลองหนึ่งร้อยตระกูลนี่ ท่านนายน้อยคนโต ได้โปรดระมัดระวังตัวให้มากๆ ภายในไม่กี่ปีมานี้ ทุกคนที่ดูถูกเจ้าเด็กนั่นน่ะ ล้วนแล้วแต่ตายอย่างน่าอนาถ เซ่อเหลิง ข้าน่ะ ชื่นชมในพรสวรรค์ของท่านมากๆเลยนะ แต่ได้โปรด อย่าเอาข้าไปเหมารวมกับพวกโง่อย่างพวกเจ้า ยังไงก็ตาม ถ้าข้าได้หัวของเจ้าเด็กนั่นมาแล้วล่ะก็ ตำแหน่งหัวหน้าตระกูล โอ้ ท่านพ่อ มันเป็นเวลาที่ท่าน ควรจะลงจากบัลลังก์แล้วไม่ใช่หรือไง ห้าเดือนต่อมา ฝ่าบาท รายงานจากเมืองเมคามังกรเกี่ยวกับตระกูลหลัวเนี่ยได้มาถึงแล้ว เอามาดูสิ ห้าปีมานี้ ไอ้รายงานบ้าเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าทุกอย่างปกติ ก็บอกว่าทุกอย่างเงียบเกินไป ข้าวางแผนให้ตระกูลหลัวเนี่ย เป็นคลื่นลูกใหม่ ในการประลองหนึ่งร้อยตระกูลนี่ แต่ว่าเจ้าเด็กพลังขั้นเสริมกระดูกธาตุนั่นไปไหนแล้ว นี่แกเป็นหน่วยข่าวกรองได้ยังไง ได้โปรดระงับโทสะของท่านก่อน ฝ่าบาท ข้าผิดไปแล้ว ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับโจฟานบ้างไหม ฝ่าบาท พวกเราไม่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย แล้วมังกรศักดิ์สิทธิ์กูซานตงล่ะ ฝ่าบาท พวกพวกเราก็ไม่พบอะไรเกี่ยวกับเขาเลยเหมือนกัน นี่เจ้า สืบข่าวมาเป็นระยะเวลาห้าปี แต่ว่ากลับไม่พบอะไรเลย เกี่ยวกับโจฟาน ส่วนเจ้าเด็กจอมอาละวาดกูซานตงนั่นน่ะ น่าจะกำลังก่อเรื่องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแน่ๆ แต่แล้ว เจ้ากลับไม่พบข่าวอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย ฮึม นี่ข้าเลี้ยงดู เจ้าสุนัขไร้ค่าอย่างพวกเจ้าไว้ทำไมกัน เจ้าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ฝ่าบาท ได้โปรดระงับโทสะของท่านก่อน ข้ามันไร้ความสามารถ ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ออกไป ขอบคุณฝ่าบาท ขอบคุณมากฝ่าบาท กูซานตง และโจฟานหายตัวไป ข้อมูลเนี้ย เชื่อถือได้ไหมนะ นี่พวกเขาถูกจัดการในร่องผาสายฟ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือ ข้าโอเค ถ้ากูซานตงอ่ะ จะหายไปจากโลกใบนี้ ถึงแม้ว่าเจ้าเด็กนั่นจะไร้เทียมทานก็จริง แต่ว่าก็ยากที่จะควบคุม เนี่ย น่าจะเป็นพรจากสวรรค์แน่ๆ แต่ว่าโจฟานเนี่ยนะ หน้าที่ของเขายังไม่ลุล่วง การตายของเขาเนี่ยมันช่างน่าเสียดาย แต่ว่าเจ้าเด็กเนี่ยทำให้ข้าประหลาดใจตั้งมากมาย เขาได้ยกระดับตระกูลชั้นสามที่กำลังเสื่อมสลาย ให้กลายเป็นตระกูลอันดับหนึ่งที่มีพลังแข็งแกร่ง เขาเป็นเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆ แต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตระกูลหลัวเนี่ย จะสามารถบรรลุหน้าที่ที่มอบหมายได้หรือไม่ โดยที่ไม่มีโจฟาน <sighs> ฝ่าบาท มังกรศักดิ์สิทธิ์กูซานตงได้กลับมาแล้ว ข้ารู้อยู่แล้ว <sighs> แต่ปัญหาที่ใหญ่หลวงที่สุดยังมาไม่ถึง
การประลองหนึ่งร้อยตระกูล โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ